สวัสดีคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าเพื่อการสร้างบ้านอยู่อาศัยในย่านวัชรพล วันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ผมมีที่ดินเปล่าซอยวัชรพล หนึ่งทับสี่ มานำเสนอครับ ตำแหน่งของที่ดินจะอยู่บนถนนวัชรพลตอนต้นนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับถนนเทพรักษ์ครับ ตำแหน่งของที่ดินจะอยู่ในโครงการ Golden Place ซึ่งอยู่ในซอยวัชรพล หนึ่งทับสี่ ครับ ตัวที่ดินจะมีขนาด หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด ตารางวา เป็นที่ดินแปลงมุมครับ ด้านหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร และตอนลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ ถนนวัชรพลในย่านนี้เป็นโซนที่น่าอยู่อาศัยมากๆครับ เพราะเป็นช่วงต้นๆของถนนวัชรพล จุดสำคัญเด่นๆใกล้ๆก็คือโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าโครงการ Golden Place เลยครับ และอยู่ใกล้กับห้าแยกวัชรพล ใกล้กับทางด่วน และใกล้กับเพลนารีมอลล์ด้วยครับ จากบนถนนวัชรพล เราจะเลี้ยวเข้าซอยวัชรพล หนึ่งทับสี่ ครับ ซึ่งในซอยนี้จะเป็นซอยทางเข้าโครงการ Golden Place แล้วก็เป็นซอยเข้าโครงการเอกธานี ซึ่งเป็นซอยเดียวกันครับ จุดสำคัญก็คือฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันไปกับซอย หนึ่งทับสี่ นั้นจะเป็นโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนครับ จากปากซอยทางเข้าโครงการนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นป้ายเอกธานี แล้วก็จะเป็นป้าย Golden Place ซึ่งอยู่ในซอยเดียวกันครับ เมื่อเข้ามาในโครงการ Golden Place แล้วนะครับ เมื่อผ่านป้อมรปภ.เข้ามาให้เราเลี้ยวขวาครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นซอยของโครงการเอกธานีครับ ขับตรงเข้ามาประมาณ สองร้อย เมตรจนสุดทางนะครับ ทางด้านซ้ายมือจะเห็นเป็นซอยบ้านนายพล หรือซอยเอกธานี เก้า นะครับ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยบ้านนายพลสักประมาณ แปดสิบ เมตร ก็จะถึงตำแหน่งที่ดินของเราครับ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่แปลงมุมนะครับ มีขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด ตารางวาครับ ด้านหน้าแปลงของที่ดินนะครับ จะหันทางด้านทิศเหนือ ซึ่งจะมีความกว้างประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรครับ และในฝั่งด้านข้างของแปลงที่ดินนั้นจะหันไปทางด้านทิศตะวันตกครับ ซึ่งจะมีความลึกเข้าไปประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ ส่วนถนนคอนกรีตที่อยู่รอบที่ดินนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนั้นจะมีความกว้าง ห้า เมตรด้วยกันครับ ตำแหน่งของที่ดินแปลงนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ช่วงท้ายๆโครงการ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยวนะครับ เพราะจะมีบ้านหลังใหญ่ๆ อยู่ใกล้เคียงกันหลายหลังทีเดียวครับ ซึ่งในโซนนี้จะเป็นโซนที่เงียบสงบนะครับ น่าอยู่อาศัยแล้วก็บรรยากาศดีมากๆครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อผมได้ตามคอนแทคที่ขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอยากให้คุณผู้ชมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทรัพย์สวยๆชิ้นต่อไปที่ผมเตรียมนำมาเสนอครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ